พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีอาทิตย์ที่ 15 เทศกาลธรรมดา พระศาสนาจักร ให้เราฉลองเนื่องบุญองค์หนึ่ง ที่โด่งดังมีชื่อว่าโบนาเวนตูรา เป็นคณะนักบวชของคณะฟรานซิสกัน เป็นคนที่มีบทบาทในการช่วยเหลือพระศาสนาจักรในเรื่องต่างๆ ในพระศาสนาจักร บรรดานักบวชเขามีเวลาในการที่จะ พัฒนาความคิดต่างๆ ก็เลยทำให้มีนักปราชญ์มากมาย แต่ถ้าเป็นพระสงฆ์ส่วนมากก็จะเป็นผู้ที่ดูแลสัตบุรุษ ก็อาจจะมีความสันทัด หรือความ ขยันหมั่นเพียรในการที่จะดูแลสัตบุรุษจนได้เป็น นักบุญอย่างเช่นนักบุญยองเวียนเนนะครับ หัวข้อที่เราจะรำพึงในวันนี้ก็มีสองเรื่อง เราก็เห็นว่าโมเสส ได้รับคำสั่งจากพระเป็นเจ้าให้มาช่วยชาติอิสราเอล ให้ออกจากอียิปต์ เขาสงสัยว่าจะทำงานไม่สำเร็จ พระเป็นเจ้าจึงบอกว่า เพราะเห็นชาวยิวถูกข่มเหง จึงให้ไปบอกฟาราโอว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของบรรพบุรุษของเขา พระเจ้าแห่งอับราฮัมพระเจ้าอิสอัคพระเจ้ายาโคบส่งมาเพื่อปลดปล่อยประชากรของพระองค์ พระองค์ยังบอกเขาให้เลือกคนอิสราเอลไปเจรจากับพระเจ้าฟาราโอด้วย และเราก็เห็นการเจรจานั้นดูเดือดเข้มข้น แล้วก็ พระเจ้าฟาราโอเองก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยให้ชาติอิสราเอลออกไป เพราะถือว่าเขาอยู่ที่นั่น เขาเป็นทาสทำงานแทนวัวแทนควายก็ยังได้ ส่วนในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสถ้อยคำสั้น ไม่กี่บรรทัด แต่มีความหมายมาก และเป็นความบรรเทาใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา คือ ท่านทั้งหลาย พวกเราเนี่ย พวกคริสเตียนทั้งหลายเนี่ย ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาพบเราเถิด เราจะให้พวกเจ้าได้พักผ่อน และดูแล้ว พระองค์มีความ อบอุ่นมีความ เห็นอกเห็นใจ แล้วก็มีความ รักห่วงใยตลอดเวลาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น พระองค์จึงเชื้อเชิญพวกเราที่ รู้ว่าการเดินทางในโลกนี้ ไม่สนุก ให้ไปพักผ่อนกับพระองค์ ดังนั้นเราควรไปหาพระเยซูเจ้า เพราะพระองค์เป็นการพักผ่อนของเรา พระองค์ไม่เชิญคนขี้เกียจ ที่เป็นปัญหาให้คนอื่น เช่นฟาริสี หรือผู้ที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นในปัจจุบันนี้ แต่เชิญเรา เราจึงควรไปหาพระเยซูเจ้า เพราะพระองค์เป็นผู้นำของเรา และช่วยเราได้เสมอ เราควรเรียนรู้จากพระองค์ เพราะพระองค์มีใจสุภาพ อ่อนโยน และถ่อมตน ผู้ที่เข้าหาพระองค์ จะไม่ผิดหวัง เขาจะกลับไปพร้อมกับความสบายใจ และความเฉลียวฉลาดมากกว่าเดิม ดังนั้นเราจึงเห็นว่า เมื่อมีพระเยซูเจ้า เดินกับเราในโลกนี้ ก็เป็นความมั่นคง 100% เราจึงควรที่จะ มีเวลาที่จะอยู่กับพระองค์เป็นครั้งเป็นคราว สวดภาวนาบ้างอ่านพระคัมภีร์บ้าง นี่ต่างหากที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับพระองค์จริงไหมครับ สวัสดีครับ